จุดอ่อนของนักปฏิบัติเราคือเมื่อเจอคนที่สนิท และคุ้นชิน เรามักจะปล่อยใจ ก็แค่เห็นเขาปิติเกิด ก็ลืมแล้วลืมภาวนาลืมควบคุมใจ ทีนี้พอพูดเจอกันแล้วสติมันก็อ่อนลงเพราะปิติมันนำไปแล้วใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นถ้าเพื่อนพูดอะไรแล้วมันโดนใจเราโอ้ทีเนี้ยคุยขยะกันเป็นว่าเล่นเลยก็เรียกว่าเอาขยะของกันและกันมาอวดกันแม่เป็นนะเคยเป็นปัจจุบันนี้เผลอก็ยังมีแวบอยู่แต่ ส่วนใหญ่แล้ว ก็ยอมรับว่า มีเจตนา ในการฟุ้งกับเขา แต่มีหลักของเราอยู่รู้ว่า เราทำอะไรแต่ถ้าหากมันจะเป็นไปเพื่อการผิดศีลข้อที่สี่แล้วล่ะก็ แม่ก็จะ หยุด เพราะคิดว่าเป็นพระเตมีใบดีกว่าไม่จำเป็นต้องพูดทุกอย่างที่เราคิด ไม่จำเป็นต้องพูดทุกอย่างที่เรารู้แต่จงพิจารณาดูว่าพูดแล้วเป็นประโยชน์กับคนฟังไหม คือเขาฟังแล้วเขาได้แง่คิดธรรมะอะไรไหม แต่ถ้าเขาฟังแล้วเขาไม่ได้แง่คิดธรรมะ ควรพูดไหมไม่ควร เพราะ เรื่องของเรา ตราบใดที่มันยังไม่ออกจากปากลูก ตราบนั้น ลูกก็ยังเป็นนายคำพูดแต่เมื่อไรที่ลูกพูดออกมาแล้ว คำพูดนั้น มันจะกลับมาเป็นนายลูกทันทีเพราะฉะนั้นโทษของการผิดศีลข้อที่สี่เนี่ย น่ากลัวมากเลยนะถ้าหากว่าไม่ได้ เข้าใจธรรมที่ละเอียดเนี่ยไม่สามารถที่จะมองเห็นโทษของศีลข้อที่สี่ได้เลย